นี่เนาะ EP 4เฮาก็คือเป็นสาวน้ำฝนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสาวฝน เดือนเจเดือนบ๊ายบาย
ไปไว้บ้านนะตรง
อ๋อบ่ต้องบอกเอาของเจ้าของไปมันแล้วก่อนที่มานั่งบอกให้หยัง
เอ๊ะมันหนักเนาะ
ไม่ใช่ อันนั้นจะเอาไปไว้บ้านจะยกขึ้น
ไม่ อันนี้จะเอาไปไว้หอมันมี อันนี้ก็จะขายหอ
สวัสดีครับ เออ ครับ สวัสดีครับเร็ว สบายดีสบายดีเร็ว โอ้
เมนูสั่งไหม
สั่งหยังนะ ตาสบายดีตา ตา สบายดีพี่ไง
สวัสดีครับ สบายดีเนาะ เป็นง่วงๆ แง่ๆ
อ๋อ ยังบ่คักเนาะ สบายดีเจดอน นี่เนาะ EP 4เฮาก็คือเป็นสาวน้ำฝนนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ EP 4
โอเค กินข้าวก่อน
นี่เนาะ สบายดีเด้อทุกคนเนาะ สั่งว่าไหม ได้สบายดี
สบายดีนะ
อ่ะ
สบายดีนะ
สบายดีแน่ลูก อ่ะ
ไว้ เอาสบายดีก่อน
สบายดีก่อน
บ่
บ่ ก็คือว่าง่ายแท้ ทุกคนนะ ตอนนี้เป็นไงกัน น่าจะใกล้เดินทางกลับนี่แหละ สปป.ลาวเนาะ พัดกลับเลยมันนี่ มาเอาบ่เบียดหรือบ่เอา
เอาเลย เข้าไปเรื่อยอยู่เลย
เข้าไป บ่ยากเราเวียกอยู่ ไปนอนเล่นเบิดมื้อ ในป่าไปเถอะ
อยากเจ็บท้อง
พากันกินแต่บักหุ่งหลายเจ็บท้องบ่
ว่านกิน
ตำเหรอ จะตำ ตำ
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 อ่า
มาตำทะเล ตำกุ้ง ตำ
ตำกุ้งก็ได้ ซื้อนม
เนาะ กินข้าวกินน้ำก่อน จะได้กลับบ้าน มื้อเช้าก็สอดแจ้งมา
คน
หก หกบ่ ได้เจ็ด
โอ้ยมันน่า
กับข้าวก็มาแล้วเนาะทุกคนเนาะ ต้มขม ย่างเนาะ ลาบสุกตำบักหุ่ง สบายดีเจเดือน
ตาไม่อยู่แบบนี้ไหม สองมาคืนเลย
เอ็นเจ็บท้องกันเจ็บท้อง
บิ๊กกับเจ็บ
กินยังผิดบุญนี่
เจ็บแบบโจกโจกเลยเลย
กินยังผิดกันบุญนี่
ไปด้วยแม่
สองคนเจ็บผู้อื่นบ่เจ็บ
จนเมื่อยนะ
เออ
เจ็บแต่คนสองคน
เถื่อ
คนบอกคนนี้จังมักเจ็บ
เพิ่นมาเจ็บบ่ซั่น
บอยคนนอนหูเมื่อยยัง คนสิตายทั้งหางคนยังบ่จัก ขาดมาเตียง คนบ่หูยังเลย
รับอย่างเดียว
แซนหาดอนคนบิ๊กมียาบ่ เขาปิดหาตัวนี้
กินแต่กุ้ง เออทุกคนเนาะ กินข้าวเที่ยงก่อน
เด็กแม่พัดยังเด็ก
ก่อนสามสาวสี่สาวเพิ่นจะกลับลาวเนาะ กินข้าวสามัคคีไทยลาวเนาะมื้อนี้
เจวันเคยไปบ่เรา
เคยไปปากเซคืนเดียว
พาเราไปน้ำเจี๊ย เพื่อน เออแมน เจวันไปนั่ง
สิว่างตรงบ่นี่ โอ้
อีกเดือน
บ่ว่าสิว่างตรงกันบ่ปัญหา เมียไปนำคือสิม่วน
แมน นี่ไปนั่งมวน
<laughs> บ่ม่วน
เพราะว่าถ้าเราไปทำกับจิบมวน
เป็นหยัง
เห็นแล้วก็แซ่บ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 เลยเจ๊
แฮ่งม่วนแหล้วไปผู้เดียว
บอกปล่อยจิ้มมวน
โอ้
พาเราไปแน่
ผู้ชายกับผู้หญิงแยกวงกันเนาะเนาะ
แล้วก็แยกวงโหลดไปนี่ไปโหลด
ผู้หญิงไปส่วนผู้หญิงผู้ชายไปส่วนผู้ชายเนาะ ไอ้ตาลเฝ้าเรือนใหม่ นอนเฝ้าอยู่บ้านผู้เดียวเด้อ จ้ะ เฝ้าเรือนเด้อ อ่า อ่า อืม อ่า
โอ้คือเฮ้ยตาเอ้ย ยักษ์เลยนะตาเอ้ย
ตาเอิ้นหยังนี่เอิ้นมาหยังนี่ เออ
โอ้ จักเลย ยังไม่ถูก
ถ้าไปลาวเอิ้นมาหยังมานี่ เอออยู่ไทยเด้
ตะเกียบ
เออ
จักเลยมันบ้านท่อ หลอดเนี่ย ท่อขอท่อหน่อย
ขอโทษหน่อย
เดี๋ยวก็กินหัว
โอ้ยเนาะ
ว่าด่าว่าหยังฮะ
น้ำก้อน
นี่ตา
ท่อกับจอก
ฮะ นี่ตา ว่าไปถามหาหยัง
ตอนนี้ มันต้องผมจิ
มีตัวขมกับตัวบ่ขม
ตัวนี้บ่คม
เออทุกคนเนาะโอ้ มึงคนกินซอยจุบ่
อย่าจุกมันเผ็ด
เผ็ด บ่อยากเข้าปานใดวะ
บ่อยากเขาปานใด มันเป็นชงลงเชียงเลง
นอนดึกบ่นอนเช้านี่ สองคืนซ้อน อะสวานเนาะบาบิกเอามาไปแล้ว ตัวผู้เนาะ แบ่งกันไปเลี้ยง อยู่เรือนก็บ่ได้แจกหรอกมันบ่ทันใหญ่บาบิกไปซื้อ
โอ้สมัยเลี้ยงได้อยู่สมัยนี้
นมแบะ ไปซื้อนมแพะมากินเอาเนาะ มันยังบ่ทันยานมมันอยู่
เด้แม่มัน
อย่าสิมันสิเจ็บ
นี่ แม่มันนี่
หูยาวๆนี่
นี่แม่มันตัวนี้ บีเกิลผสม แม่นบีเกิลผสมนี่เนาะ
อันนี้มันสิไปมันเชิงกับตัวไหนวะ
ใช่
ตัวเชิงมือนะแต่ว่า
เออ
เชิงมาล่าง
มา ยังก็พุดเดิ้ล พุดเดิ้ล ส่งมาพุดเดิ้ล ไปบาบิกจะพอกัน
โอเคโอเค thank you thank you กลับก่อนบัดนี้
บาบิกไปลากหมาเมียไปแล้วไปได้ทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายชาฝน
มีตุ้ย
เจเดือนเจเดือนบ๊ายบาย
บายแนวละ
บ๊ายบาย ไปไป เหย้ามือมันด่าคักกว่านี้ซาฮอด
หูขวบดีมัน
แต่มันบ่มีหมัดดอกอะ มาเลี้ยงในเรือนบ่มีหมัดดอก ไป บ๊ายบาย ไปแล้วทุกคนเนาะ บีกลับบ้านเรียบร้อยเนาะเอามาแบ่งกันไปเลี้ยง ไป ผ่านพากันมาได้กินข้าวกันเนาะทุกคน พากันมาได้กินข้าวกินน้ำพุ่นบ่าวบิ๊กไปเรียบร้อย ห้องกับพอกันว่า2-3มื้อก็มาพ้อกันอีกเนาะอยู่อุบล เพิ่งไปลาวงานเบาคำซีมาเนาะ ก็มาพ้อกันอยู่อุบลอีก ตอนนี้ บ่าวบิ๊กก็เดินทางกลับเลยเนาะทุกคนเนาะแบ่งหมาไปเลี้ยงเนาะหลังจากเมื่อกี้เฮาก็ นั่นแหละพากันไปกินข้าวกินน้ำ กินข้าวกินน้ำเลี้ยง บ่าวบิ๊กกับครอบครัวเนาะกับ สาวฝนกับป้าเดือนเนาะ ไอ้ก็คือบิ๊กใหญ่ไลฟ์สดเมื่อคืนเนาะไลฟ์สดไอ้หยังก็ YouTube เนาะไลฟ์สดซอยอันบ้านนอกจนแจ้งเนาะ จนแจ้งขอบคุณบิ๊กใหญ่เด้อเนาะที่ไลฟ์สด ก็ได้ Super Thanks มาเมื่อคืนก็หลายเติบเนาะ ประมาณนี่แหละจะได้ก็ขอบคุณกับ Aun bannok ก็กำลังเดินทางไปซื้อเบ็ดเนาะ ขอบคุณไอดิโกเด้อที่ว่าโอนเงินมาให้ซื้อเบ็ดเนาะ ขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ Aun bannok ก็สิไปซื้อเบ็ดแล้วก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งนำเนาะว่า ไปซื้ออีหลีเนาะบ่ได้ตั๋วเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวผมออกเดินทางไปนี่แหละ ไปซื้อเบ็ดเนาะ อยากได้เป็นของเจ้าของในเทื่อแรกในชีวิตเด้เนาะแต่ขอบคุณคือผมบอกนั่นแหละ ที่ผมบอกไอ้ดิโก้เนาะไอ้ดิโก้ก็มักตกปลาเนาะแต่ว่าปลาต่างประเทศอเมริกากับปลาอยู่ไทยมันก็สิต่างกันอยู่เนาะ <laughs> เดี๋ยวผมจะเพื่อมาเนาะจังสิมาลองเบ็ดให้เบิ่งเนาะว่ามันสิมานอยู่บ่ปลาบ่แรงเนาะ นี่จำหน่ายอุปกรณ์เบ็ดจานดุกผ่านมา สวัสดีครับจานดุก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่
พาคุณมาเบิ่งไม้ก่อน
เพื่อนบ้านอันบ้านนอก เพื่อนบ้านอยู่หลังบ้านเพราะเราเป็นเซียนเบ็ดเก่าเด้ให้เราให้มืออาชีพพามาซื้อเด้อไอดิโกกำลังมาหาเบ็ดเด้อไอดิโกเนาะ ขอบคุณหลายๆเนาะกำลังมาเบิ่งราคาเนาะบ่ฮู้ว่ามันสิได้รอกหรือว่าได้คันบ่พอถ้ามัน แต่ว่าอยากได้รอกแบบ ให้มันดีๆเลยนะไอดิโกแบบ แต่ว่าเน้นรอกบ่เน้นคันเนาะ จะได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อไอดิโกเนาะ ขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเนาะ ตัวใดโอ้6,000ได้บ่
หัวแบบดีนี่เด้นี่ตัวที่บอก
6,000 บาท ตัวนี้ก็ดีเด้อไอดิโกเนาะ ประมาณ80เหรียญ ประมาณ80เหรียญ 6,600
ดีเลยล่ะ <laughs> ดีเลยล่ะตัวนี้
ไอ้ขออนุญาตได้ครับ
ดีเลยล่ะบีดบีดได้ล่ะ
ถ่ายหลักฐานนี่ FC เบิ่ง
<laughs>
เพิ่นซื้อเบ็ดให้
เบิ่งเอาหามักอันไหน
เฮาน่าจะบ่เน้นของแพงเด้อดีกว่าเพราะว่าเอาพอได้ใช้ก่อนเนาะ
นี่แบบไปก็มี
ตัวใด เลือกก็บ่สิ
ครับ แบบไปก็มีตัวนี้ที่ไปอันนี้ให้เจ้าเบิ่ง ตัวนี้ก็ดีอยู่
ตัวนี้คือเป็นตาตัวนี้ก็แพงเนาะ
มันอัพขึ้นมามันจะดีดีกว่าเก่า ตัวนี้ ยี่ห้อพวกนี้มันจะเน้นความถึก
เออ โอ้
ถึกทน ตัวนี้ก็ถึก อาบู
อืม
ยี่ห้อของนอก แล้วตัวนี้เป็นของญี่ปุ่นเน้นตีไกล เน้นตีไกลเน้นลื่น
ไอ้ตัวจ่ายนี่ตัวไอ้บ้าตัวนี้บ่
แม่นนี่ตัวที่ถ่ายรูปไปเบิ่งตัวที่บอกมันจะมีตัวนี้เป็นตัวพื้นเป็นรุ่นราคาอัพขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวท็อป
โอ้ตัว โอ้ตัวนั้น
แม่นจะเป็นตัวท็อป ตัวขึ้นมาของระดับนี้นะ ราคาตามงบ ราคาตามงบอยู่ประมาณนี้
โอ้ราคาตามหมด เอา
มันก็จะมีตัวที่ถ่ายให้เบิ่งอีกราคานี้ลงมาเนี่ยเป็นเซตกับคันมัน
ตัวนี้ประมาณ29เหรียญไอ้ดิสโก้ตัวนี้เนาะ900 950บาท ประมาณ 99เหรียญ
ไอ้เปิดที่ใด นอกจากเรื่องนี้ที่เปิด
ขออนุญาตเลือกแต่ข้าวเด้อพี่น้อง โอ้เดี๋ยว ตัวนี้เท่าไหร่ นี่1,790
แม่น หน่อยดีเด้
นี่เนาะ
หน่อยดีเด้
1,790 50ดอลลาร์เนาะ ตัวนี้เงินดอลลาร์50ดอลลาร์ประมาณ1,780กว่าบาท
ว่า
ตัวนี้
ตัวนี้มันเหมาะมือ
รอกตัวนี้ตัวละ50เหรียญ เนี่ยตัวงาม
ตัวใหม่ไปปรับแนวได้ผู้สิบ่ดังคือกันหมดเนาะจังหวะ
เนาะมันสิมาอีกใช่ไหมเว้ย
มันสิกลับมาเปลี่ยนอีกแล้วล่ะ
อืม
สาย
ใส่ตัวเอ้าโมเมนเว้ยใช่ว่าเอาออกมาเอาหันนี่ว่า
บาดนี้ตัวปรับลูกปืนมันเลขมันไปหอดกันตัวเดียวก็ตีกับปรับหอดอีก3ไปนอนอีก3อีก4เนาะตัวเลข
แม่นครับถ้าสมมุติว่าตีกบยางตีอันนี้ปั๊บ
เพิ่นปรับขึ้นไปจนสุดเลย
ปรับสุดแบบว่าปรับหนืดบ่หรือปรับอัน
โอ้นี่ฮอดปืนยิง
แม้จนสุด
มอน
ปืนยิงปลา
เลขมาเลยติ
สุดเลข10 20ไปจังซั่นบ่
ปืนยิงปลา
แม่นหอดเลข 12มาเดินปั๊บขึ้นจนสุดเลย
แบบหนืดไม่ได้ครับปรับขึ้นสุดไป
อันนั้นบาท อันนั้นกะสิรุดบาทอีกตัวนั้นเพิ่น
สรุปแล้ว ได้ตัวนี้เด้ออ้ายเด้อ ได้แต่รอกเนาะ เคยก็ใบซันบ่เคยนี่ก็ได้
ได้ว่า
ได้ว่า
บอกได้ว่า ดีนี่
รอกได้ว่า อ๋อ
PT 100
นี่เนาะอ้าย เอารอกตัวมันดีแล้วแต่ว่า คันเราสิบ่ คันสิบ่ทันเอาเนาะ ไปยืมคันน้องใช้ซะก่อนเนาะถ้าสิเอารอกแบบบ่ดีเลยมันก็สิ ย้านมันบ่จบย้านมันบ่คุ้มเนาะ ก็เลยเอารอกตัวนี้ให้มันแล้วเลยเนาะ ขอบใจเด้ออ้ายเด้อ พอได้ ให้น้อง ขอบใจไอ้ดิสโก้หลายๆเนาะ ที่ซื้อเบ็ดให้น้อง อยากกับได้นี่ละ ได้เสือก ได้สายเนาะ สาย 190 บาท
แม่น แบบบ่อันยังไปไหน
กับกบ กบปลอม
ตัวอื่นว่าไง
กบปลอม เนี่ยลอกก็จะแค่นี้ได้เนาะ ไปคืนสายบัดนี้ ไป ไปใส่เพิ่นละ ไปถอดเอายืมคันเบ็ดน้องก่อนเนาะ รอบหน้ามีเงินจั่งสิมาซื้อเอาใหม่ คันเบ็ดมันก็ประมาณ 20 เหรียญเนาะ
เอาไปใส่นี่หน่อยเนาะ เอาไปใส่เอียนใส่นี่
คันเบ็ดบาทเพิ่นก็หลาย ที่อ้ายเพิ่นแนะนำคันใดว่าคัน 790 เนาะ 790 ประมาณ 20 เหรียญ ไปพี่น้อง ออกเดินทางกันเด้อ ออกเดินทางกันเนาะ
คนก็ไปใส่กันเลย ก็ไปสิ เขาไปใส่ แต่พอได้ลงไป
หน้ามอ อุบลราชธานี
เลยมาแล้ว หน้ามอเลยมาแล้ว
หน้ามอเลยมาแล้วเนาะ เข้าซอยนี่แหละ วัดป่า ซอยวัดป่าก็ฮู้เนาะ มันมืด ทางมันเปลี่ยว ทางมันเปลี่ยว มืดเนาะพุ่น มืดตึ๊บ
ไสละซอยเดียว ฮะ
นี่เดี๋ยวไปอีก
โอ้ย หลงป่าไหม
ทางมันมืดเนาะทุกคนเนาะ นี่
เลี้ยวบ่เห็น
เลี้ยว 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 เลี้ยว
นี่บอก
เออ
โอ้ย หลง หลง หลง
เอียง เอียงลงเลย เอียงลง มันมืดแฮงเนาะทุกคนเนาะ แบบผู้หญิงเด็กน้อย เป็นผู้หญิงเนาะ มันก็สิยากแน่
ทางมีแต่ป่า
เบิ่งทีละ เลย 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 อ้วน มันมืดเนาะทุกคน มันก็ มันติละ กลางคืน ไฟมี ย่องใส่หยังก็บ่เห็นย้อน ฮอดแล้ว หอพักโรงรถสุคน นี่เนาะ
หออยู่นี่ละ
ย้ายแต่หอสอง
สามรอบ สี่รอบ
ย้ายแต่หอ
จักรอบแล้วนี่ ฮะ โอ้ย เหลี่ยมตา
เอาเสียบไปก็เปิดแฟลช แล้วให้ของคนลงมาแล้วบ่ โอ้ สั่นสีแล้วทุกคนเนาะ
เป็นตะลอยตื่นเนาะ
เมื่อยแฮงเลยบัดนี้ หลังจากเฮาบ่ได้ตกค่ำมา แลงมา เฮาก็มานี่แหละ ภารกิจของสาวๆ เนาะ ก็คือการย้ายหอ ย้ายอีกแล้วเนาะ ผู้แสบผู้สาว โอ้ย อีอ้วน
สบายดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ย้ายหออีกแล้วคลิปนี้
ย้ายหออีกแล้วเนาะ
ถ้าจำได้คลิปก่อนอันนี้ก็เพราะย้ายหอ
คลิปก่อนก็ย้ายหอ
อะ อิหยังคือฟังงานอยู่นะ
เบียร์บ่ มันมีน้ำอยู่บ่
บ่ฮู้
เอาเบิ่งล่ะ มันมีอยู่บ่ เหลืออยู่บ่
เหลืออยู่ อ๋อ เบียร์ตัวนี้
เบียร์มาใส่บ่ ลืม
เขาสิว่าเฮาอั่นนั่งกินเบียร์
โอ้ สวัสดีจ้ะ
ของคุณฝนไว้อยู่นี่แล้ว
เอ้า ผู้บ่าวถามหาอยู่นี่
ผู้บ่าวอะไร
ผู้บ่าวน่ะ
ผู้บ่าวหยังบ่
เนี่ยเอาของ
เอายกใส่รถ
ผู้บ่าว FC YouTube
เอาไปไว้บ้านนะ
อ๋อ บ่ต้องบอก เอาของเจ้าของไปมันแล้วก่อนที่มานั่งบอกให้หยัง
เอ้ย มันหนักเนาะ
ไม่ใช่ อันนั้นจะเอาไปไว้บ้าน จะยกขึ้น
ไม่ อันนี้จะเอาไปไว้หอ มันมี อันนี้ก็จะขายหอ
เอาตัวอื่นถือก่อนเลย
มันจะจับได้ไหมเนาะ
มันมีอัน
มันหนักด้วย
เอาเอิ้นไปไหนหมด
ที่ยังอยู่นี่
ฮะ
เอิ้นเนี่ย
อยู่ข้างบน กำลังเก็บของอยู่
นี่เนาะ
เห็นไหม บอกแล้วว่ารอบเดียวมันไม่ได้
เตรียมมาเนี่ย แล้วกระบะมาไหม
เออ
รถเก๋งมันก็สิ
บ่ขึ้น
จักสิเบิดบ่เบิด ส่วนแถบมา
บ่ขึ้นแล้วไหนเอากระบะมา
ไปไป ขน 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 เร็วๆ ถือกล้องอยู่นี่ บ่ว่าง เร็วๆ เฮ็ดงานให้กันได้นี่ รถ
ใช้แรงงาน
รถได้หออยู่ไหนน้องรถ หอ
อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนู้นค่ะ หอคลาสสิก
เดือนกี่พัน
โหโหอีหลีเลยผม
เดือนละกี่พัน 2,500
เบื่อแน่สิย้ายเอาหยัง
ไป หมดอยู่บ่
หมดค่ะ
จะทำฝั่งไหนหมดนี่ฝั่งนู้นบ่
มีชั้นสาม
พักสูงเลยเนาะ
พี่แอมติดผ้าม่านให้ไหนอะ
อ๋อโอเค ก็ปิดให้ อะไรเนี่ย
นี่เป็นที่นอน
ไอ้พวกนี้ไม่เอาลงหมด
ปะ
ไม่เอาลงหมดนี่
เอาไปไว้บ้านเอาไปไว้ห้อง
อะไร ห้องมันสะอาดอยู่ป่ะ
เฟอร์นิเจอร์ใหม่กว่า ของไผเนี่ย ซื้อหลายหลายทั้งพ่อนี่คือบ่เหลือเงินอ่ะแล้ว
ไป
อะไร
ปิดทำไมก็จะเอาของเหรอ
ไม่อันนี้ไว้บ้าน
เอาเหรอ เบิ่งเบิดแล้วบ่ ไป
ไป
ไป เอาไปเบิ่ง
ครับเอาทีเดียว
ดูเด็กกระเป๋าด่างให้
ไปทำใครเนี่ย
กระเป๋านี่
กระเป๋าใคร
เฮ้ยมันมีสองใบก็มีใบหนึ่งเอาไปยัง
เอาไปแล้ว
ไป
ล็อกรถนะ ใส่แว่นหน้า
ก็ถือกล่องเนาะ เบิ่งพาไปเบิ่งห้องผู้สาว เพิ่นสิอยู่กันจั่งใด ชั้นหนึ่งผ่านไป ชั้นสองผ่านไป ถึงแล้ว ชั้นสาม เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย ขวา เอาอยู่คนละห้องหมดนี่
คนละห้อง
คือนะคะอันนี้ก็จะเอาไป
เนี่ย
โอ้เฟอร์นิเจอร์ใหม่
โลก
ไม่อยู่
11เราทำข้าวม่านให้น้องหน่อย แกะเอาลูก มีดมันมีมันสักคนสักคน
เอาเตือนไว้ ปวด
อาหารแสงออกจากตาเนี่ยคือไข่ละ อย่าเก่ง ผัดอยู่ทางนอกเก่ง
บ่เป็น บ่น่าจะ เด็กเนี่ยพอรู้ว่าเดี๋ยวโทรศัพท์โทรศัพท์
มันไม่ชัดไง
ที่ไปรับตาใส่กล่องแล้วก็คือ
ยังมี
หามีด
นี่แหละประมาณ
มันต้องมีมีดแกะ
ว่ากัน
เออไม่มีไง
กุญแจไง ตากล้อง ขอนั่ง
เมื่อยเลยเนาะ หลังจาก เออ
เปลี่ยน
พากันไลฟ์สดก็บิ๊กใหญ่
ปิดประตูนี่ เสียงดัง ผ้าม่านมันคือเป็นจั่งซั้น ยากแต่นำย้ายหอพี่น้อง
เอาอย่างนี้เนี่ยหัว เออไปสิไปเรียกซอย
สนับสนุนค่าห้องบ่ <laughs> เดี๋ยวค่าเทอมสิมาอีกแล้ว
แล้วกุญแจรถล่ะ
ไปเอาอะไร
กุญแจรถ
อยู่ไหนวะอยู่กับพี่อั๋น
เอาเลย
แล้วของเธอ
ก็สิเฮ็ดผ้าม่านให้เพิ่นก่อน
ท่านดีแต่ว่า
สั่งมาเดะนี่
เดี๋ยวก่อนนะ